見て、これピース。ピースする家。
そうだよ。
ピース
ตอนนี้เราอยู่ที่โตเกียวเบย์โอคุระนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นข้างหน้าให้ ว้าว
あっちもある？
そう、あっち行ってみよう。
Light up สวยครับ ว้าว ข้างบนเป็น Bayside Station ที่สามารถนั่งรถไฟไปโตเกียวดิสนีย์แลนด์หรือโตเกียวดิสนีย์ซีได้ เอาละ เดี๋ยวเรากำลังจะไปโรงแรม Toy Story กัน
こっちこっち。
ว้าว
Toy Story。
Toy Story อ่ะทำคลิปเหรอ ว้าว Toy Story
น้องเข้าไม่ได้นะ
อะไร อ๋อ Don't เหรอ ทำไมอ่ะ
อันนี้ฝั่งรถ
อ๋อ
これ
ก็ได้นี่
さ、これ車。見て見て、あの電車。
ที่นอนเต็ม
มิกกี้เมาส์โนเดนชา
ที่นี่นะโรงแรมใหม่แฟนตาซีสปริง
น่าสนใจนะ
นี่โรงแรมใหม่ละ
เออ ต้องขยันทำงานเยอะๆ จะได้มา
อันนี้เข้าไม่ได้แน่ๆพี่มีคนที่เช็ค
เหรอโอ้โห
เออมีคนที่เช็คอยู่เข้าไม่ได้ อยู่จากข้างนอก
เข้าไม่ได้จริงๆด้วย อันนี้เหรอ เราจะโดนจับใช่ไหม
เป็นแค่ โดนจับค่ะ คิดว่าคนที่คิดเหมือนกันเยอะ
เออ
ๆทำไม
ฮิลตันไหม โอ้โห นี่คือบริเวณรอบนอกของ
本当だ。
Toy Story Hotel นะครับ จองเต็มมาก อันนี้เป็น Fantasy Spring Hotel น่าจะเป็นโรงแรมใหม่
丸くなっちゃ。
パパ目悪くなっちゃうよ。
ไฮโรงแรม Spring Hotel Hello Hello。
อา 残念残念だね ว้าวอันนี้วิวบริเวณรอบๆนะครับ Is around Tokyo Bay. Hi ありがとうリコちゃん ว้าวบรรยากาศก็จะมีเสียงบรรเลง The sound of music. Oh, hi Subeta. Hi hi. Hello Brazil. สวัสดีครับคุณธีรวัฒน์ครับดีครับ Oh, hello Indonesia. How now I live in the Tokyo in Japan. Thank you ครับโอ้ Toy Story Hotel นะครับเขามี Security ที่สกรีนอยู่ ถ้าใครมีโอกาสก็เข้าไปพักได้นะครับ อันนี้ทางรถเราไม่สามารถเดินเข้าไปได้ We cannot visit because the have the guard to check something. Is the Tokyo at side station. อ่าเออสวัสดีครับ น้องเด็กชายธีรวัฒน์อยู่ครับอยู่ ว้าว อันนี้โรงแรมที่ผมพักนะครับ ก็โอคุระอยู่ใกล้ๆกับ ข้างๆกับ Toy Story เลย ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ บรรยากาศสองข้างทางนะครับ <laughs> Yes, I like, I enjoy to eat. Wow, thank you for your life นะครับ Your life in the to see our my channel นะครับ Hello all นะครับ Thank you for see live streaming. บรรยากาศรอบๆก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในโรงแรมของโอคุระโตเกียว อันนี้ช่วงเวลาที่โรงแรมอยู่ที่ประมาณ 1 ทุ่ม 13 นาที ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ มันเป็นต้นไม้ แล้วก็ทางเดิน เรากำลังเดินไปที่ในตัวโรงแรม อันนี้เราจะเดินด้านข้าง เพื่อที่จะแอบดูโรงแรมของ Toy Story ไฟ light up ของ Toy Story ครับ เราไม่สามารถเข้าไปได้ แต่เราจะแอบดูข้างๆเขา เพราะโรงแรมเราอยู่ติดกัน อ๋อ you love in the pizza? Yes, me too. Pizza is delicious. Wow. Toy Story is the expensive. เดี๋ยวเราไปที่ตัวโรงแรมโอคุระกันนะครับ ว้าว โอ้ This
ปิดได้แล้ว
โอเคตึงตึงตึงชิเมไนโนว้าว เดี๋ยวไปดู light up ไปดูไฟกัน ไปแล้วเหรอ ไปดูไฟกันก่อน อันนี้บริเวณล็อบบี้ของโอคุระ ว้าว อุ๊ยจออ่านี่ไฟบริเวณรอบนอก สวยมาก ฮะ อ่า มี ตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นครับ สวัสดีครับคุณกิตกิตครับ อยู่ญี่ปุ่น พรุ่งนี้จะไปโตเกียวดิสนีย์แลนด์พอดีมาพักแถวบริเวณใกล้ๆกับดิสนีย์เลย ตอนเช้าจะได้ไปง่ายๆ อันนี้เป็นบริเวณของโอคุระโตเกียวเบย์ Yes, so big ครับ สวัสดี Hello everyone นะครับ ทั้ง 24 คนนะครับ เฮ้ย This time is the 7 p.m. in Japan. โอเค See you later. Thank you ขอบคุณที่รับชมนะครับ Everyone, bye bye.